เข้าไป ขืนชักช้า เดี๋ยวผัวฉันก็จับได้พอดี บอยทำหน้าประหลับประเลือก ก่อนจะรีบดันตัวเข้าไปหลบในตู้เล็กๆใบนั้น ยามรีบยืนพิงหน้าตู้ กันไม่ให้สามีของเธอมาเปิดเจอ ภายในตู้คับแคบและอึดอัด บอยค่อยๆแง้มประตูตู้ เพื่อให้มีแสงไฟรอดเข้ามา พอยามเห็นเธอจึงรีบใช้หัวเขาดันไว้ บอยพยายามแอบส่องดู แต่เขาก็เห็นเพียงเรียวขาขาวของแยม กับขากางเกงสแลกสีดำของสามีเธอ แยมยืนกอดเอวสั่นแน่น ออดซ้อด้วยการเอาใบหน้าไปซบไหล่เขาประหนึ่งว่าคิดถึงเสียเต็มประดา แต่ใบหน้าหล่อของสันนั้นกลับนิ่ง เหมือนคนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เขาเลือกที่จะหันไป คว้ากุญแจรถที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วทำท่าจะเดินออกไป แทนที่จะทักภรรยาสาว เพิ่งกลับเข้ามา ก็จะออกไปอีกแล้วเหรอคะที่รัก แยมออดซ้อเสียหวาน ก่อนจะซบไปที่ไหล่ของสัน วันนี้ผมมีงานด่วนนะ อาจจะกลับค่ำๆหน่อย คุณไม่ต้องรอนะ แยมพยักหน้าว่าเข้าใจ แยมยิ้มตาเป็นประกายเหมือนสาวขี้เล่น ภายในตู้คับแคบและมีฝุ่น มันทำให้บอยอยากจะจาม โชคดีที่มีเจ้าชั้นในสีขาวที่แยมให้ไว้ บอยรีบใช้มันปิดปากตัวเองเพื่อไม่ให้มีเสียงรอดออกมา แยมเหลือบไปเห็นประตูตู้แง้มกว้างขึ้น เธอแกล้งเอาสะโพกตัวเองดันปิดไว้ ก่อนจะยืนบังไม่ให้สันสังเกตเห็น อ้าวเหรอ พอดีว่าฉันจะชวนคุณไปทานข้าวข้างนอกซะหน่อยอะแยมพูดน้ำเสียงงอนนนสันบีบมือเธอเบาๆ ไว้ผมพาคุณไปวันหลังนะ แยมพยักหน้าเหมือนเด็กว่าง่าย แยมแกล้งกวาดแขนโอบรอบคอสัน ที่รักผมต้องไปแล้ว สันยิ้มน้อยๆ เขารู้ดีว่าเวลาเธออยากได้อะไร จะทำตัวอ้อนเก่งเหมือนแมวน้อยเสมอ สันดึงแขนเธอออก แยมทำสีหน้าออดอ้อน แล้วเดินไปส่งสันถึงรถ เธอยืนรอจนเขาขับมันออกจากบ้านไป ก่อนจะรีบเดินกลับไปหาชูรักที่ยืนรออยู่ในครัว ไม่ทันที่แยมจะหยุดยืน บอยก็คว้าร่างบางเข้าไปกอดอย่างไว แล้วทั้งคู่จะพากันเดินหายไปบนห้องนอน อากาศภายนอกร้อนแรง แต่ภายในบ้านกลับแรงกว่า เวลาผ่านไป แสงแดดเริ่มลับเหลี่ยมมุมของยอดไม้ ลมพัดโชยอ่อนๆ ก่อนจะทวีกำลังแรงขึ้นประหนึ่งว่าพายุลูกใหญ่กำลังใกล้เข้ามา สันยืนขบกรามแน่นอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เขาจ้องมองไปที่ทางเดินขึ้นห้องนอน ชุดชั้นในตัวบางหล่นกองอยู่กับพื้น สันก้มหยิบแล้วกำมือแน่น ไม่นานนัก เขาก็พาตัวเองมายืนอยู่ที่หน้าห้องนอน ประตูห้องนอนถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว อ้าวคุณทำไมกลับมาเร็วจังคะ ไหนบอกว่ากลับค่ำๆไง ยามที่นอนอยู่บนเตียงตอบด้วยน้ำเสียงงัวเงีย ก่อนจะพยุงตัวลุกขึ้น สันเปิดประตูห้องค้างไว้ มือเขายังคงคาอยู่ที่ลูกบิดประตู สันกวาดตามองไปรอบๆห้องอย่างสำรวจ พอดีว่า งานผมเรียบร้อยแล้วผมเลยขอตัวกลับมาก่อน อ๋อ ค่ะ บอยที่หลบอยู่หลังประตูใบหน้าซีดเผือด ใจเต้นจนเกือบจะหลุดออกมา มีเพียงไม้ประตูแผ่นหนา2 นิ้วแผ่นนี้เท่านั้น ที่กั้นเขากับสัน